Zombie Apocalypse.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม G-COTTV นะครับ มาอยู่กันในเกม pubg นะครับผม ก็ เป็นเกมแรกนะครับผมที่เล่น pubg Steam แล้วก็ได้แชมป์นะครับผมก็ เฮ้ย มันก็น่าภูมิใจนะ แต่มันก็เล่นยากไปสักหน่อย โอเคครับผมในเกมจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ก่อนดูคลิปจบด้วยนะครับผม
นี่บนไม่เจอ scope
เรา
รอบนี้ทั้งบ้านมี scope
จะฟาร์มแค่เมืองเดียวป่ะพี่ เอาไหม
ได้นะแต่ขอที่มัน
ที่นี่ที่เดียว
ขอมันได้ของที่มันได้ใช้ก่อน ที่มันสามารถเอาไปตัวเองได้
ที่ อยากแบบที่นี่ที่เดียวแล้วทีนี้ก็แบบ ฟาร์มจากกล่องอย่างเดียวเลยทีนี้ กล่องของเพื่อนนะ
ก็ได้อยู่ ใช่ของเพื่อน รู้สึกเพื่อนตัวบวมๆหน่อยก็
ใช่ ซัดเลย
ใช่ป่ะปัก
อืมอืม
ใช่ ใช่ ได้ข่าวว่าปักตัวบวม
นั่นแหละนั่นแหละ
1 hour later.
ไม่มีอุโมงค์ด้วยว่ะอุโมงค์ผ่าเมือง
เฮ้ยอะพี่หนุ่มชนแล้วหนีอะพี่
ใช่แล้ว
ก็แต่มึงไม่ไปรับไปวัน
ไม่กูเจอโคนเข้าใจเปล่ากูเจอโคนน่ะ
อ๋อโอเคงั้นกูไปรับไปวัน
เมืองนี้
สวย
วันละเพื่อน
เมืองนี้ เมืองหน้าเราอ่ะ มันเป็นคนยิง
แต่พุ่งชนใน3 2 1ขับบน
ระวังระวังมีสองตัว
โอ้ย สเปรย์เกือบไม่ตาย
หมดแล้วใช่ป่ะยัง
อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
ตัวข้างล่างแตกแล้ว
ข้างบนอีกตัวหนึ่งบนอีกตัวหนึ่งบนสุดอีกตัวหนึ่ง
ซ้ายไปซ้ายก่อน
ไม่มี
เอาโดดไปแล้วไอ้ตัวนั้นแหละตัวข้างล่าง
นี่ไงงั้นก็แสดงว่าเป็นตัวที่ผมฆ่านี่แหละ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละตัว
ใช่แล้วใช่แล้วมีสองตัว ว่าทั้งตีมันต้องมีสามไงใช่เปล่า
ทั้งทีมมีสามแต่มึงกับกูเพิ่งเก็บกันคนละหนึ่ง
ก็ตัวที่โอ้ปักก็ตัวกูที่โชนนะ
ตีหนึ่งมีสี่ใช่หรอมึงเปิดตีแบบ
เรามา
ที่เรามา
ใช่หรอ
เรามาตีสาม
สาม
เรามาตีสาม
มี
งั้นทำไมมันนอนได้ เอากูขึ้น โอ้โห
เฮ้ย
ยับเลย
คนละตี้คนละตี้
ใช่ใช่ใช่คุณตี้ หามุมดีๆหามุมดีๆ ผมมองไม่เห็น
อยู่ตรงนี้หนึ่ง นั่นอีกหนึ่ง โอ้ยรู้ว่าอยู่มึงไม่ต้องทักทายขนาดนั้นหรอก มันกำลังจะตายมันกำลังจะตาย
ลองนะ
ทำไมมันมองเห็นผมวะ
ต้องยิงมาก็ได้ ไปละ
แป๊บนึงนะนี่จะลองขับรถไปดู mark ให้หน่อยได้ป่ะอยู่ตรงไหนเผื่อชนได้
อ่าข้างข้างข้างถนนข้างถนน
ทางรถเลยมีรถตัวหนึ่ง มีรถตัวหนึ่งมีรถตัวหนึ่ง
มาหน่อยมาหน่อยสักคน
เจอเจอเจอกี่ตัวเจอกี่ตัว
ชนไปหนึ่งแล้วชนไปหนึ่งแล้ว
กี่ตัวพี่
แอบอยู่แอบอยู่
เฮ้ยมีขวามีขวาอีกตัวหนึ่งนะ
หมด
ข้างบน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 
โอ้โหกูเห็นรถเลยเนี่ยกูเห็นรถแล้วไปละเจอกัน
ข้างบนมองไม่เห็นนะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็น
โอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
ถอยก่อนถอยก่อน
แค่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเก็บก่อน มี scope ไกลให้หน่อยปะอยากได้ scope ไกลมากเลย
ผมมีคูณสี่เองอะพี่
นี่
ว่ามี snipe อ่ะ
ใช้คูณอะไรอยู่
ตอนนี้ snipe ไม่มีคูณครับ
คูณสามผมอยู่ใต้บ้านอ่ะพี่
เดี๋ยวลองไปเก็บศพลองไปเก็บศพจะได้ คิดจะสเปรย์ฉันล้มเลยเหรอ คิดผิดคิดใหม่นะน้อง
พยายามมองหาตำแหน่งมันอยู่
โอเค
อ๋อเห็นละ อ่ะตรงผม
บ้าน
mark เลยก้อนหินครับ
ครับผมแต่ไม่มี scope เดี๋ยวไปหาคนสามแป๊บนึงข้างล่างบ้านใช่ปะ
โดนหัวไปได้เม็ดนึง ได้พี่ใช่ครับ โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ถ้าสู้ไม่ไหวเราสามารถหนีได้เลยนะเพราะว่าเรามีรถหมดเลย
รถกูยางแบนไปละ
ไม่นี่เอารถมาใหม่ ไหนวะ scope ข้างล่างบ้าน
บ้านหลังไหน
บ้านหลังไหนวะเนี่ย
มันจะมีบ้านสองชั้นอ่ะพี่
ช่างมันเถอะช่างแม่งละขี้เกียจหาละ
โอเคเดี๋ยวผม มาพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
นี่ก็ได้
พี่หนุ่ม
ไม่มันไปยังมันไปยังไปยัง
ยัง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  พี่หนุ่ม พี่มาเอาคูณสี่ก่อน
ไม่ ไหนไหน
คูณสี่อยู่ที่ผม อ่ะผมปลดจากปืนผมให้เลย ผมไปเอาคูณสามก่อน
อ่ะ อยู่ที่เดิมใช่ปะมันอะปักเอารถกลับไปเก็บก่อน
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เออเก็บ
เฮ้ยแต่เราต้องไปแล้ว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 
ตัวนั้นโอเคเก็บ ไปวงปักมารับหน่อย
ไปไปไป
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไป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 
ไอ้วันนะ
กำลั
ไป
งวิ่งไปหา
จะไปไม่ได้จนกว่าไอ้วันจะมาให้ด้วย
อย่าชนนะเว้ยอย่าชนอย่าพลาด
เอาเลยขึ้นมาขึ้นมา
ไป
ไปไปไป ไปไปไป
โอ้ย โอ้ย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  สกัด โอ้โหกลับมาแล้วเอาหัวกลับบ้านแล้ว
แสดงว่าตัวที่นี่ยิงล้มคือเมื่อกี้นี่เก็บไปตีหนึ่งละ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
เพราะว่าตัวสุดท้ายที่นี่ยิงไปมันไม่ล้ม
ดักวงดักวงเลยดักวงเลย ขวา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 ไปขวาไป
ดาววงดาววงดาววง
เจ๋ แต่เด็ก
หรือว่าอยู่บ้านนี้ก็ได้นะบ้านหลังเนี้ยหมู่บ้านนี้ดักก็ได้
มาซักตรงนี้ แถวนี้แหละพอจอดรถเลย
พอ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 จอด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 
พอจอดอย่าให้มันเห็นรถ
ลง
มันยิงกะอะไรอยู่ไม่รู้นะ
แนวกูเนี่ย
โอเคมันน่าจะหาที่หาที่หาที่ให้ หาที่หาที่ที่ใครที่มัน
พื้นที่เฉพาะตัว
ไม่รู้ว่ามันยิงกะอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ อย่าอยู่ห่างจากรถมาก เฮ้ยคุณหกพี่เข้ามาเอาเลย
โอเคงั้นวันเอาคุณสี่ไป
ตรงนี้ก็มีพี่คุณสี่ ปักมาเอา
โอ้ย ปักก็ออกก่อนมึงก็ออกก่อนเถอะมึงอย่ารีบดิ
ลบเลย โอ้
คุณตามไหม
หมวกสอง
เอาหมวกกันน็อกมา
ระวังนะอย่าอยู่ไกลกันเกิน
ฝั่งข้างบนตรงที่ผมอยู่เคลียร์ครับ
เคลียร์แล้วใช่ปะ
เคลียร์เลย
โอเค ปัก ปักปักไปเอารถมาได้ปะ
ได้
มันจะวิ่งขึ้นเนินหรือว่ามันจะวิ่งลงข้างล่าง
เอามาใกล้ๆเราหน่อย น่าจะลงอ่ะดูจากทรงน่าจะลงมากกว่า งั้นเราไปดักข้างในวงดีกว่าไปหาที่กำบังก่อน
เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยใช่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  นี่วิ่งขึ้นกำลังวิ่งขึ้นเนิน
เจอเราเหรอ
รถ
เนินนู้นเนินนู้นเนินนู้นพี่
มาร์กได้ปะ
mark ไปแล้วครับ mark ไปแล้ว ฝั่งนี้
โอเค
เดินมา
เอารถไปแอบแอบหน่อยนะอย่าให้มันเห็นรถเรา
มันวิ่งไปฝั่งนู้นอ่ะเราเข้าวงเลยก็ได้นะ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เนี่ยมันต้องเข้ามาฝั่งนี้แน่นอนมันต้องเข้ามาฝั่ง ที่ผม mark แน่นอน ไปวงดีกว่าพี่ไป
ไปวงดีกว่าปะ
มันจะใช้ได้ตอนไหน
สองตัว ชัดเจนคือสองตัว
ไอ้ปักปักจอดอย่างนี้หน้าโดนหัวตายกันมากเลย ไม่มีอะไรบังเลย
เราอ้อมมาฝั่งนี้นะอ้อมมาทาง mark น้ำเงินก่อน
โอเค
นั่นแหละเราเข้าฝั่งนี้ มันน่าจะเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ ปักขึ้นขวาเลย
ได้
ดู mark น้ำเงินอะตาม mark น้ำเงินไปเลย
มันน่าจะอยู่ตรงนั้นมันน่าจะอยู่ฝั่งนั้น
มึงหันเมาส์ไปมึงหันเมาส์ไปตาม mark อะง่ายสุด
นั่นแหละแต่เราเบี่ยงซ้ายหน่อยเบี่ยงซ้ายหน่อย
อ่า เบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายไปซ้ายไปเนินบนสุดเลย
เรามีโอกาสที่จะโดนยิงก่อน
เนินนี้
ผมขอลงตรงนี้จอดให้ผมหน่อย
จอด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 
มีรถมีรถ
สไลด์โต
งานรุดงานรุด
มีรถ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  เอ้ยไม่ใช่รถนี่หว่า ขอโทษขอโทษ
กู กูขาไปก่อน
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
ตรงนั้น
มาร์ค mark
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
อุ้ย บนหัวมี
นี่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 ตรงเอาตรง mark ก่อน3ตัว หนึ่งเอาไงเอาไงเอาไง
เอามาก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเปลี่ยนปืนว่ะ <laughs> มันเห็นผมว่ะ แต่มันไม่เห็นคนอื่นมันเห็นผม มันเห็นผมนอนอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนปืนเลยว่ะพี่ ตรงผม mark เลย มันนอนกันอยู่3ตัวว่ะ หายไปแล้วว่ะพี่ ลงล่างปะวะ
เอาละ อ่างั้นเราหาที่ก่อนตรงนี้โล่งเกินขับรถไป ประมาณนี้ดีกว่าหาที่ดีกว่า
ยิงมายิงมายิงมา
อยู่ข้างล่าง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 
ยิงจากทางไหน
เจอละ เดี๋ยวมาให้
จัดเลยพี่ มาร์กแดงใช่ไหม
ล้มหนึ่ง
โอเคสวย
ต้นไม้อะตรงต้นไม้ แต่คือไข่เป็ด อ๋อ
ยิงกดหน่อยยิงกดมาหน่อยยิงกดมาหน่อย
มีต้นไม้มีสองต้นอีกต้นหนึ่งยิงอยู่
ปั๊มเหรอ
โอเคหัวแตกอ่ะ
ตรงนี้เคลียร์ตรงนั้นเคลียร์ตรงนั้นเคลียร์
น็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
โอเคเห็นแล้ว
วิ่งหนี
วิ่งหนี สดจบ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 
หมด ปักไปเอารถไปเอารถก่อนมึงอยู่ใกล้สุดไปเอารถไปเอารถเดี๋ยวไปรูดของกัน
อยู่ไหน
30 วิเองพี่
ทันอยู่ไปเอารถไปเอารถเดี๋ยวเอารถ
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่มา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 
รถอยู่ไหน
โอ้โห
ปัก
อ๋ออยู่นี่
ปักมึงเป็นคนขับสัญลักษณ์รถมันจะขึ้น
ไม่ขึ้นไอ้สัส
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ของมีไม่เยอะของมีไม่เยอะ
น่าจะหนีวงกันมามันเลยไม่ได้รูทของมาเลย
ใช่โอ้ยแต่ตรงตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะ
<laughs>
เดี๋ยวไปแบ่งของกันในวง
ใช่ รอยนัดก็มาว่ะ วงมาแล้วนะ วงเจ็บนะ
ไปขึ้นวง วงเจ็บปักปัก
ไป
วงเจ็บวงเจ็บ
อย่าพลาดนะอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปักขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
วัน
พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ไป
ไปเลยไปเลย ปักเบี่ยงขวาหน่อยเบี่ยงขวาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเข้าอันนี้ มุมนี้ไปมุมนี้ปะมุมเดิมเหมือนกัน
ไปนึงนะ ขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนตรงนี้ก่อนบ้านต้องมีคนแน่นอน
พวกมึงมีกระสุนเหลือง
ไม่งั้นจอดตรงนี้ก็ได้พอว่าตรงข้างหลังมันไม่มีอยู่แล้ว แล้วเราเดินขึ้นเอาดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่มีเสียง
โอเค
พอปักจอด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 
airdrop มีอยู่ข้างหน้านะแต่ว่าเช็คข้างหลังด้วยก็ได้เผื่อมีคนเล่นวงเล่นขอบวง
กระสุนให้กูไหม กระสุนให้กูไหม กระสุนให้กูไหม
ปักใช้กระสุนอะไร
เออข้างหน้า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 
ถอยถอยมาถอยมาถอยมามึงถอยมาก่อน
ตรงไหนวะปักมาก่อนดิ
ข้างหน้า หน้า airdrop เหี้ยตอนแรกนึกว่าหัวคนในสัตว์ airdrop
ปัก
ไอ้เหี้ยแล้วไปยิงเปิดจุดไปแล้วนะ
แนะนำให้เราเช็คซ้ายกับขวาก่อนนะครับว่ามุม
ผมดูขวาผมหันไปทางกลางวง
อันนี้หันซ้ายแล้วกัน
เหี้ยตะกี้เหมือนหัวคนชิบหาย
ถ้าปักเก็บอะดอกก็รีบเลย แนะนำนะ มาท้ายวงเลยเข้ามาทางท้ายวงดีกว่า
มีกระสุนซักกัน
ประมาณนี้
โอ้ยไม่มีใครตอบเลย
กระสุนไรก็ถามว่าใช้กระสุนไร
สุนเหลือง
ไม่มีใครใช้
เดี๋ยว
ใช่เราใช้แต่กระสุนเขียวเพื่อน
เราต้องพึ่งใบดำใบแดงนั่นไงใบดำใบแดงไอ้สัตว์
หาที่แอบเลยหาที่แอบเลย
ดูซ้ายก่อนไหม
ซ้ายนี่ดูแล้วไม่เจอ
กลัวซ้ายเข้าอะ
นี่ใส่เข้า
ขวาขวาขวา ประมาณทางนี้
โอ้ย
ปักปักถอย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 ไกล
ปัก ถอยมาปักถอยมา
ถอยอยู่ถอยอยู่
ไกลเกินมึงไกลไกลกว่าเพื่อนเลย
ปักถอนมา
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้แป๊บนึง
อยู่ตรงไหนวะ
บ้าน
บ้านยิงมาใช่ไหม
ปักอยู่ไกลกันเกิน
เราใช้
กูปาควันไปช่วย
วิ่งวิ่งกลับมา
เราใช้สโมก
วิ่ง วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เดี๋ยวรอ
ไม่ใช่บ้านว่ะ เดินเข้าฝั่งนู้น
ในบ้าน เราตอนนี้เราโดนลุมสองตี้บอกอย่างเดียวอะโดนลุมสองตี้อยู่ ถอยถอยปักมึงถอยมา
ปักถอยไปเลย
ถอยมา หนึ่ง
สวยตัวไหน
ตัวนี้มีตัวเดียวตัวที่คอยปากับตายละถอยมาเลย
โอเคผมถอยแล้วนะผมถอยแล้วนะ
ถอยมาถอยมา ว่าหลังของเรายังไม่ได้เช็คดี ปล่อยบ้านมันยิงกันไป มุมเนี้ยเล่นบ้านได้มุมนี้เล่นบ้านได้
อ๋อโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ใกล้มากตรงนี้ เห็นไหมต้นไม้สองตัว มันใกล้มาก
สามสาม
สามเหรอ โอ้โหยิงเข้าเกาะว่ะ
เนี่ย
น็อกหนึ่ง
สวย
เหลือมันเหลืออีกตัวนึง
ใครมีระเบิดปาหน่อยดิ
ไม่มี
ผม ไอ้เหี้ย C4 ไม่ต้อง
เนาะ
สวยหมดหมด
ข้างหน้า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 
แต่ ระเบิดผมหมดแล้วนะ
เดี๋ยวบ้าน
หน้ามันวิ่งมา
เดี๋ยวบ้าน
ซ้ายขวาซ้ายขวา
หนึ่ง
เฮ้ยปัก
เหลือ
โทษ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 
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่มันเหรอ <laughs>
กูยิงมึงกูขอโทษตัวเดียวหนึ่งตัวหนึ่งตัวอยู่หลังหินหลังหิน
เหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มันอยู่ตรงนั้น
หลังหินหลังหิน
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยชนะแล้วว่าที่หนึ่งหรือเปล่าวะ
หลังหินหลังหิน หลังหินหลังหิน
เดี๋ยวขอ C4 เหอะ C4
ซีโฟซีโฟผลักให้มันออกมาก็ได้นะ
มันปาใกล้ซะเหลือเกิน
วางอ่ะยิงบอกว่า กระสุนกูก็จะหมด
เฮ้ยอย่าได้ยินเสียงติดติดกันอยู่ใช่ไหม
เออ ว่า
อื้อหือ
ว่า
C4 กูโดนของกูเอง
เยี่ยม <laughs> C4 ตัวเอง
ไอ้เคียโดน C4 ตัวเองที่หนึ่งเว้ย
แปดตัวเว้ย
ที่อะไรกันคือการ
สี่ตัวเว้ยพี่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้กันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย